สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม Len's Island กันนะครับผม เกมนี้ก็เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ สร้างบ้านปลูกผัก แล้วก็มีลุย dungeon เลยนะทุกคน มีต่อสู้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ โอเคไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า อันนี้ผมก็เพิ่งแบบซื้อมาแล้วก็เล่นเลยนะครับ ยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่นะครับ อันนี้เขาเหมือนให้สร้าง world ของเรานะครับ สร้างเลย ชึบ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 โอเค create ไปลุย อันนี้คือเราใช้เป็น WASD เนาะบังคับเป็นอันนี้ดีกว่า แล้วก็เอาเป็นอันไหนดี เอาอเมริกาดีกว่าไหม <laughs> เข้มไงเข้ม เอาเป็นจาโร่ก็ได้นะครับไปอันนี้คือ แล้วก็ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายเหรอ เอาอะไรดีอ่ะ เอาผู้ชายดีกว่าเนาะ โอเค แต่งตัว เราต้องผมดำนี่ แล้วก็ต้อง เอ๊ะไม่อยากใส่เสื้อเลย เฮ้ยอ๋อมีเสื้อหลายแบบเหรอ เอาเสื้อแบบนี้แล้วกันเนาะ คลาสสิกคลาสสิก สีเสื้อขอเป็นสีขาวนะครับ กางเกง นี่เลยสามส่วน สีเข้มๆหน่อย อ่ะ ประมาณนี้ มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อยากเล่นมานานมากเกมนี้ ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับเนี่ย มา อาจจะงงๆนิดนึงนะครับ ผมยังไม่เคยเล่นเนาะ อ๋อ คลิกซ้ายฟัน คลิกขวาคือ คลิกขวาไม่มีอะไร โอเค โง่ มันจะเก็บได้อะไรมา เก็บได้ใบไม้ นี่โหสุดยอดไปเลย เก็บมาให้หมด เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะไร เหมือนเราจะมีขวานด้วยนะครับ นี่ไง ขวาน ตัดต้นไม้ อันนี้คือ อ๋อ ถ้าเกิดรู้สึกว่าต้องตัดตรงจังหวะอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันจะเพิ่ม damage ให้ น่าจะประมาณนั้นนะ อึ๊บ ตูม ได้อะไรมา ได้ไม้ ตัดไม้ก็ต้องได้ไม้สิ งงกันอะไรนี้อ่ะ ตกไม้หรือเปล่า ได้เหมือนเดิม <laughs> อันนี้คือแผนที่เรามาใช่ไหม มีอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ อันนี้ save นะครับ save เรียบร้อย ในกล่องนี้มีอะไร เหมือนในกล่องจะเอาไว้เก็บของอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค มีมีดด้วยแฮะ เอามาได้ไหม ใส่นี่เลย หรือมีดที่เรามีอยู่แล้ววะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ โอเค ดูแผนที่ได้ไหมเนี่ย รู้สึกว่าดูไม่ได้ อันนี้เป็นทรัพยากรที่เราเก็บมานะครับ มีไม้ มีไฟเบอร์ ตอนนี้ที่เก็บได้ ตรงนี้มีหินด้วย ได้เบอร์รี่มาด้วย อันนี้เดี๋ยวผมจะลองทุบดูนะทุกคน อาโช ทุบไปครับ ทุบไปอีก ทุบรัวๆ โอ้โห ได้หินมาเพียบ ได้มา 24 ก้อนเลยนะ ตอนนี้เราก็เดินสำรวจดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแถวนี้ โอ้ ตรงนี้มีสะพานที่พังด้วยนะเนี่ย อ๋อ รู้สึกว่าต้องใช้ stone กับ limestone นะครับ โอเค สร้างสะพานได้นะ แต่ของยังไม่พอนะตอนนี้ สงสัยต้องเดินดูแถวนี้ก่อน ฟาร์มของแป๊บ แถวนี้มีอะไรอีกไหม น่าเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย โห นี่มันบ้านใคร มีรถเก่าๆอยู่แถวนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวนะ รื้อของก่อน รื้อของก่อน ใช้ขวานทุบนะครับ ขวานฟันดิ ขวานทุบอะไรล่ะ ทุบไป เรียบร้อย เก็บมา ไดหญ้าทิ้งกัน บ้านเราต้องเอาให้เอี่ยม ตรงนี้น่าจะเป็นบ้านพักของเรานะครับ นี่ เราสร้างบ้านยังไงล่ะเนี่ย บ้านผู้มีอยู่ห้องเดียว <laughs> มีตะเกียงตรงนี้ด้วยอ่ะ ต้องใช้อะไรเนี่ย อะไรไม่รู้นะ <laughs> ยังไม่รู้เรื่องเลยเลย เดี๋ยวผมขอเคลียร์บ้านก่อนแล้วกัน เรียบร้อย ต้องเคลียร์บ้านให้หมดเลยนะเนี่ย เคลียร์ต้นไม้ ไม่ต้องเคลียร์บ้าน กดให้ตรงจังหวะนะครับ นี่ ถ้าเกิดเรากดตรงจังหวะนี้ก็คือแบบเราจะตัดไม้ได้เร็วขึ้นนะ ใช่ไหม ใช่แหละ ชเวง นี่ บ้านน่าอยู่ขึ้นเยอะ ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เนี่ยมันเกะกะเหลือเกินในต้นเนี้ย ขออนุญาตตัดทิ้งก่อนนะครับ โห โค่นอย่างยาก เรียบร้อยโหต้นใหญ่มากทุกคนต้นนี้ ได้ไม้มาเพียบเลยนะครับ แล้วเราทำอะไรกับบ้านได้บ้างเนี่ย อ๋อ กดชิปเพื่อกลิ้ง นี่ กดกระโดดได้ กระโดดฟันได้ไหม ไม่ได้ เซ็งเลย เดี๋ยวนะ มันมีที่คราฟไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ ผมขอดูแป๊บ อันนี้ดูของ อ๋อ นี่ไง ที่คราฟของ ทำกำแพงไหม กำแพงบ้าน นี่เลย เฮ้ย หรือเราจะขยายบ้านเลยดีไหมทุกคน แป๊บนึงนะ นี่ขยายบ้านเลยไหม ต่อเติมไง ต่อเติม เฮ้ย ทำไมต่อเติมบ้านไม่ได้วะ หรือว่าพื้นไม่เรียบอะทุกคน เดี๋ยวนะ ผมลองเคลียร์ก่อนนะ ผมลองเคลียร์แป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันเคลียร์อะไรได้อีกไหมอะ ตรงนี้ก็มีแต่โน้ตนะครับ เก็บโน้ตไม่ได้ด้วยนะ อันนี้ทุบได้ไหมเนี่ย ทุบไม่ได้ละ เคลียร์หญ้าทิ้ง โอเค หรือว่าเมื่อกี้เรากดผิดวะ เดี๋ยวนะ ลองสร้างบ้านใหม่อีกสักรอบ อ๋อ เราเลือกชั้นได้เหรอ เอาชั้นไหนดี <sighs> งง หรือว่าเราต้องทำอันนี้ก่อนวะทุกคน ต้องทำคานก่อนปะ ทำพื้นบ้านอะไรเงี้ย น่าจะใช่นะ เนี่ย แน่เลย เราต้องทำอันนี้ก่อน แน่นอนเลย โอเค ไป แต่เราต้องไปหา limestone ก่อนนะครับ เราต้องมาซ่อมบ้านกันนิดนึงนะ แล้ว limestone มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย แผนที่ก็ไม่มี <laughs> กลัวหลงบ้านจังเลย เกมนี้ก็ภาพก็สวยดีนะครับ อ๋อ เลื่อนลูกกลิ้งได้นะทุกคน เปลี่ยนอาวุธเลื่อนลูกกลิ้งได้ เฮ้ย นี่หรือเปล่า limestone แน่ๆเลย ใช่ไหม กดให้โดนจังหวะ กดให้ตรงจังหวะ นี่ กดเข้าไป นี่ไงได้แล้ว limestone จริงๆด้วย แสดงว่าอยู่ข้างๆริมน้ำนะเนี่ย ไปเดินหาของกันต่อทุกคน ผมไม่รู้ว่ามีระบบแบบกลางคืนกลางวันด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ย แต่คิดว่าน่าจะมีแหละ เป็นเกมเอาชีวิตรอดอะเนาะ ตรงนี้ก็สามารถสร้างได้ เอ้ย สร้างได้เลยนี่หว่า รีแพร์ไปเลย เฮ้ย ตรงนี้มีอะไร อ้าว <laughs> มีทางต่อ เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะ ตอนนี้ขอแบบหา limestone แล้วก็ไปสร้างบ้านก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราก็สำรวจเกาะไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าแถวนี้มีอะไรอีกไหม เหมือนข้างล่างจะมีนะน่ะ เราไปได้ไหมเอ้ย ตก เหมือนตรงนี้มีถัง ต้องใช้มีด เรียบร้อย เหมือนได้เศษเหล็กมานะ มีถังด้วยนะทุกคน ขุดเข้าไป ผมว่าน่าจะเอาก้อนนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านได้แล้วล่ะ ไปทำบ้านกันต่อนะทุกคน ทุบอย่างจริงเลย ไป ดูซิแถวนี้มีอะไรอีกไหม อึ๊บ นี่กระโดดขึ้นได้ เฮ้ย อะไรอ่ะ นี่มันโคลนหรือเปล่า ทุบไปเรื่อยๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเรานะฮะ เจออะไรเราทุบหมดนะตอนนี้ อย่างหนา ก้อนอะไรเนี่ย ดูแป๊บหนึ่งทุกคน อ๋อ ก้อนโคลนนะครับ ก้อนเคล เคลก็คือโคลน โอเค ได้เศษเหล็กเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้มีอะไรอีกหรือเปล่า ตรงนี้รู้สึกว่าต้นไม้จะแบบเป็นอีกสีหนึ่งนะ เฮ้ย ตอนนี้จะเย็นแล้วหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้มี limestone เพียบเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราได้ limestone มา 64 แล้วนะครับ แต่เอาอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ ทุบเข้าไป อีกนิดนึง เรียบร้อย ตรงนี้มีโคลนด้วยนะทุกคน แต่เราดูๆไปก่อนนะครับ อาจจะยังไม่เอาซะทุกอย่างนะทุกคน ดูให้รอบเกาะก่อนนะ ว่าตอนนี้เราที่เราอยู่เนี่ยมันมีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะ <laughs> บ้านอยู่ไหนเฮ้ยเนี่ย ตอนเนี้ย งานงอกของแท้ อย่างงง ไม่น่าหนีบ้านไปไกลเลยทุกคน หาบ้านไม่เจอแน่เลยอะ เดี๋ยวนะ ผมลองเดินไปทางขวาก่อนนะครับ เฮ้ย ตรงนี้มีทางไปไหนด้วยอะ ไอ้นี่แท่นอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราเดินริมน้ำก่อนนะครับ รู้สึกเมื่อกี้เหมือนได้อะไรมาด้วยนะ ได้กระจกมาด้วยนะครับ ไม่รู้ไว้ทำอะไรนะ เก็บมาก่อน คือเวลาเดินแล้วมันเก็บเข้าตัวเลยนะครับ เฮ้ย ตรงนี้สะพานเราใช่ไหม แสดงว่าบ้านเราอยู่ข้างล่างนะครับ นี่บ้านอยู่ข้างล่างตรงนี้แน่นอน ชัวร์ป้าบ ชัวร์ป้าบ มั้ง <laughs> บ้านเราอยู่ไหน เอาละไง งงแน่นอน อ๋อนี่โหยสุดท้ายก็เจอ มาแต่เราจะลองคราฟกันดูนะ ใช่ไหมอันนี้ใช่ด้วย เจ๋งไปเลย อันนี้เรา กดอย่างนี้ใช่ไหมโอเค ประมาณนี้เนาะทุกคน บ้านเราจะทรงแบบยาวๆก่อนนะ <laughs> ทำ เอ้าไม้หมด ตัดไม้ก่อนเนาะ มา ขออนุญาตตัดไม้หน่อยนะครับ ฟิงฟิง แต่เกมนี้นี่ภาพสวยอยู่นะทุกคน ตอนนี้ยังเป็น Early Access อยู่นะครับ แต่ก็ทำออกมาได้ดีนะ ภาพสวยมาก เวลาตัดไม้ก็พยายามให้ ตัดตรงจังหวะนะครับ นี่ ได้แล้ว เก็บไม้มา ไม้เพียบ พอไหมเนี่ย ตอนนี้ได้ไม้มาเท่าไหร่อ่ะ61น่าจะพอนะ มาสร้างต่อเลย ชึบชึบชึบ ตรงนี้เป็น เป็นกำแพงไปเลยเนาะ อ่ะ เป็นกำแพงไปเลยแล้วกัน แล้วก็หลังคา ทำไงดีหลังคา โอ้โห หลังคาอันเบอเริ่มเลย โอ้โห ยังไงล่ะเนี่ยทีนี้ เดี๋ยวนะ เอาเป็นอันนี้ไหม <laughs> เอาเป็นงี้ไปก่อนนะทุกคน เฮ้ย ทำไมบ้านเรามันเหมือนห้องน้ำจังเลยวะ <laughs> อะไรวะเนี่ย อ๋อ นี่คือในบ้านเรานะครับ อย่างเท่ทุกคน เฮ้ย <laughs> กดผิด อันนี้เป็น อ๋อ เตียงนอน เราต้องไปหาไฟเบอร์กับไม้นะครับ ได้เลย โอเค อันนี้เหมือนเป็นโต๊ะเครื่องมือนะ เดี๋ยวก่อนนะ แต่เราไปหาไฟเบอร์กันก่อน ไม้ก็ต้องใช้ด้วยนะเนี่ย แต่เราทำเตียงกันก่อนนะครับ ชึบชึบชึบ โอ้โห ไฟเบอร์ได้อย่างเยอะ มีอีกไหม ขอหน่อย โอ้ย ตรงนี้เยอะมาก เก็บมาให้หมด เก็บมาให้หมด เฮ้ย ตรงนั้นมีไม้อยู่ สงสัยลืมเก็บนะครับ <laughs> ตรงนี้หมดยัง เหลือตรงนี้อีกนิดนึง น่าจะหมดแล้วนะ ตอนนี้ไฟเบอร์มีอยู่ที่ 44 พอละ แล้วก็ เตียงสร้างได้แล้ว ไป เราไปสร้างเตียงกัน เราจะสร้างเตียงไว้ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เลย ปรับมุมมอง นี่ ได้ละ ชืบ เรียบร้อย อันนี้ต้องการอะไรอะเศษเหล็กเหรอ เศษเหล็กเลยก็ไม้นะครับ ไฟเบอร์มีแล้ว โอเค ถ้างั้นขอ save ได้ งั้น save ก่อนเลย แล้วก็ sleeping โอ้ เช้าทันที แบบไม่ต้องรอ โอ้โห สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคน เฮ้ยน่ะ ได้ยินเสียงอีกแล้วอะ เสียงหมีหรือเปล่าอะ ได้ยินเสียง อ๋อ อย่างเงี้ย มันร้องอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้เสียงอะไร เดี๋ยว เราจะทำอะไรนะ เดี๋ยวผมจะทำเจ้านี่นะครับ นี่ work bench workbench นะครับ ภาษาอังกฤษ-1อันนี้น่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ปลูกผัก เฮ้ย ทำที่ปลูกผักก่อนไหม อยากทำที่ปลูกผักมากเลยอะ ถ้างั้น แต่ทำอันนี้ก่อนดีกว่าทุกคน ไม่รู้ว่าต้องใช้เมล็ดอะไรยังไงนะทุกคน แต่ทำไว้ก่อนนะ ตัดไม้แป๊บ ตัดเข้าไป ขอเก็บหน่อยครับ ผมไม่รู้ว่าต้นไม้นี่มันจะ respawn หรือเปล่านะครับ <laughs> ถ้าเกิดวันหนึ่งเราตัดหมดเกาะเป็นไงวะเนี่ย ตูม เฮ้ย โอ้โห คือต้นไม้มี damage ด้วยนะเนี่ยทุกคน ระวังกันเอาไว้ด้วยนะเนี่ย โอเค น่าจะได้แล้วล่ะ อันนี้ เหมือนต้องใช้อะไรสักอย่างนะ นี่สร้างได้แล้ว โอ้โห มาเป็นแปลงอย่างนี้เลยนะทุกคน เราจะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ เฟี้ยว โคตรเท่ แล้วก็ อ๋อ นี่ไง เอาเบอร์รี่ใส่ได้ นี่ ประมาณนี้เหรอ ใส่ได้อีกไหม ใส่ได้เรื่อยๆเหรอ อ๋อ มันมีจุดๆของมันอยู่นะครับ นี่ อันนี้ทำไงต่อเอ่ย ผมดูแป๊บนะ มันต้องหา ผมว่าผมจะทำอันนี้ต่อนะทุกคน มันเหมือนเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ บ่อน้ำนะครับ นี่อันนี้ ใช้หินด้วยนะ เหมือนหินเราจะไม่พอหรือเปล่าอ่ะ หินไม่พอนะ ต้องไปหาหินก่อนนะครับ อ้าวหินอยู่นี่ โธ่ ทุบเลย กดให้ตรงจังหวะนะครับ ชิงชิง ทุบเข้าไป ทุบไปอีก ทุบไปเรื่อยๆ โอเค ได้มาแล้ว ไม่รู้จะพอหรือเปล่า พอไหม ยังไม่พอนะครับ ต้องใช้50เหลืออีก10เท่านั้น มันใช้หินแล้วก็ใช้อะไรอีกอะใช้ไม้ใช้ไฟเบอร์ โอเค รับทราบ เกมก็โอเคอยู่นะ ธีมเพลงก็เข้ากับบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศภายในเกมก็ ดู สบายๆ เงียบเหงาเงียบเหงานิดนึงนะ แต่เกมนี้มันน่าเล่นแบบ co-op ได้เนาะ น่าเล่นแบบหลายๆคนได้อะไรเงี้ย มันจะสนุกมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นมุมมองแบบนี้ด้วยแหละ มันก็เลยดูน่าเล่นได้หลายคนนะครับ แต่เล่นคนเดียวมันก็จะแบบเพลินๆเหงาๆนิดนึง หาไฟเบอร์ก่อนตอนนี้ ได้ละ น่ะได้ยินเสียงอย่างเงี้ยออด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  <laughs> เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เบอร์รี่ ขอเบอร์รี่ก่อน นี่ เมื่อกี้ผมลองกินเบอร์รี่ดูนะทุกคน รู้สึกว่าอร่อยเหาะเลยทีเดียวเชียว เก็บเบอร์รี่มาเยอะๆนะครับ เอาไว้ปลูก เอาไว้ปลูก แถวนี้มีอะไรอีกไหม มีแต่ไฟเบอร์ เฮ้ย อันนี้เหมือน เฮ้ย เหมือนผมได้ดอกไม้มาด้วยทุกคน เอาไว้ทำอะไรยังไม่รู้นะครับ เก็บมาก่อน มีดอกไม้ด้วย เฮ้ย นี่ไงหินเจอแล้ว ตอนนี้เรากำลังขาดแคลนหินอยู่นะทุกคน เอาทุบไม่โดน หรือว่าทุบไม่ได้วะ อันนี้น่าจะทุบไม่ได้ เออวะ ทุบไม่ได้นี่หว่า โหโคตรเซ็ง หาต่อไป แถวนี้มีอีกไหม แต่เกาะก็ค่อนข้างใหญ่อะเนี่ย ใหญ่อยู่นะ ใหญ่มาก เจอแล้ว ทุบเลย เรียบร้อย ได้หินมาแล้ว ชึบ น่าจะมีแค่นี้นะทุกคน อันนี้สาหร่ายเก็บได้ไหมเนี่ย น่าจะเก็บไม่ได้ ข้างบนตรงนี้เหมือนมีดอกไม้ด้วยนะ โอ้ ตรงนี้ก็มีที่ให้สำรวจอีกนะเนี่ยทุกคน ที่สำรวจเยอะมากเลยอะ เฮ้ย อันนั้นอะไรอะ แท่นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวเราค่อยดูกันแล้วนะทุกคน ตอนนี้ผมขอกลับบ้านก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาดูนะ แท่นอะไรสักอย่างนะครับ เก็บเอาไว้ก่อน เก็บเอาไว้ก่อน <laughs> เก็บเอาไว้ก่อน ใจเย็นๆนะครับ เจอหินอีกแล้ว ทุบก่อนเลย ทุบไปเรื่อยๆ ตอนนี้รู้สึกได้หินมาเยอะแล้วแน่เลย โอ้โห 85 ก้อน เยอะมาก เอาก้อนโคลนไปด้วยดีกว่าเนาะ เผื่อได้ใช้นะครับ ทุบไป เรียบร้อย ได้แล้ว ตอนนี้ก็ น่าจะครบแล้วนะ ของที่เราต้องการ ขาดแค่ไม้อย่างเดียว แต่ไปทุบเอาที่บ้านก็ได้นะครับ ไปฟัน ทุบอะไรอะ <sighs> พูดแต่ทุบทุบทุบ ไม่เข้าใจตัวเอง ถึงบ้านแล้ว โห หาบ้านตั้งนาน หาบ้านอย่างนานทุกคนบอกเลย เฮ้ย ปลูกดอกไม้ได้ ปลูกเลย นี่ <laughs> เกษตรแบบผสมผสาน นี่ เฮ้ย ตรงนี้มันติดอะ มันติดหลอดไฟ ติดหลอดไฟ ปรับมุมมองได้ไหมเนี่ย ติดหลอดไฟทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนจะได้ละ นี่ไง ได้ละ นี่ อีกอันนึง รู้สึกว่าจะปลูกได้แค่นี้นะทุกคน อีกต้นหนึ่งที่ปลูกไม่ได้เนี่ยมันติดเสาไฟนะครับ ได้แค่นี้เนาะ โอเค แค่นี้ก็แค่นี้ เดี๋ยวเราจะตัดไม้กันเลยนะครับ จะทำบ่อน้ำแล้ว ขอทำบ่อน้ำหน่อยครับ ก่อนอื่นต้องหาไม้ รู้สึกไม้เหมือนจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เท่าที่ดูนะครับ ตัดมา เรียบร้อย ไม้น่าจะได้ครบแล้วล่ะ นี่ไง ได้แล้ว เอาไว้ตรงไหนดีนะ เอาไว้สัก ตรงนี้ไหม เดี๋ยวนะ หามุมก่อน หามุม อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เสร็จแล้ว ตักน้ำ แล้วทำไงต่ออ่ะ รดน้ำต้นไม้ เก็บเกี่ยว เก็บเกี่ยวไม่ได้ดิ เพิ่งปลูกไม่ใช่หรอ รู้สึกว่าบ่อน้ำเนี่ย มันเหมือนจะรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ทุกคน ผมกดแล้วมันก็แค่นี้เองอะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ทำอะไรได้ต่อทุกคน งงๆนะครับ ส่วนเมล็ดก็ไม่รู้ต้องรดน้ำหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีอุปกรณ์อะไรที่จะรดน้ำได้เลยนะครับ แล้วก็ดูตามนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะ เนี่ย ไม่เจออะไรเลยนะ ที่สามารถรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ ยังไม่เจอนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วส่วนอุปกรณ์ต่อไปที่ผมจะทำนั่นคืออันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ น่าจะเป็นโต๊ะเครื่องมืออะไรประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าเหมือนจะต้องการเศษเหล็กด้วยนะ ใช่หรือเปล่า เนี่ย รู้สึกว่าต้องการเศษเหล็ก เศษเงิน ใช่ไหม ใช่เศษเงินบอกว่าวะ ไม่แน่ใจนะ เอ้ย เศษเหล็กก็ได้ ถูกแล้ว <laughs> เศษเหล็กก็รู้สึกว่าจะหาได้ในถังนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทุกคนสำหรับ part นี้เนาะ ก็ยังงงๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับ สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจให้กันก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ